อยากแนะนำร้านนี้มากๆครับบะหมี่เป็ดย่าง เป็ดย่างอร่อยมากๆ ผมจะแวะกินทุกครั้งที่ขับรถผ่านครับ ร้านเขาจะมีน้ำซุปให้ด้วยนะ น่ากินมากๆ ชื่อร้านเฉโป อ่านแบบนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ร้านอยู่ติดถนนมิตรภาพ ถ้าขับรถจากสี่แยกเซ็นทรัลพลาซ่า เราจะลอดใต้อุโมงค์ ขึ้นจากอุโมงค์ให้เข้าเลนซ้ายสุด แล้วหาที่จอดได้เลยนะครับ ร้านจะอยู่ตรงนั้นเลย เมนูของร้านนี้ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง ข้าวเป็ดย่าง ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมู อร่อยทุกเมนูและราคาไม่แพงครับ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งในขอนแก่นเลยนะครับ ขายมายาวนานมากๆ วันนี้ผมสั่งบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับ หน้าตาน่ากินมาก ถัดมาเป็นเป็ดสับ เป็ดสับได้เยอะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับเขาแถมมาให้ ของภรรยาจะสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำ หน้าตาน่ากินมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่สะดวกมานั่งกินที่ร้านก็สามารถสั่งออนไลน์สั่งจากแกร็บได้ครับ ปกติผมจะสั่งบะหมี่เกี๊ยวน้ำนะครับ วันนี้อยากกินแห้ง ผมจะเป็นคนที่กินรสจัดครับ ว้าว หน้าตาดีมากครับ เส้นบะหมี่อร่อยมากๆร้านเนี้ย อู้ดูสิ ว้าว น้ำลายไหลเลยอ่ะ โอ้ย น่ากินสุดๆ ว้าว งอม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  เชื่อว่าในคลิปนี้ต้องมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผมกินรสจัดเกินไป เหมือนครั้งก่อนผมใส่พริกเยอะหน่อยก็จะกินรสจัดเกินไปรสเค็มเกินไปอะไรประมาณนี้นะ อันนี้อยู่ที่คนชอบนะบะหมี่หยกร้านเนี้ยเส้นข้าวเหนียวนุ่มมากๆ ร้านนี้เส้นก็อร่อย น้ำซุปก็อร่อย เป็ดก็อร่อย ถ้าเป็นบะหมี่เป็ดร้านนี้ให้10เต็ม10เลยครับ จานนี้คือเป็ดสับสำหรับใครที่ชอบกินเป็ดย่าง แนะนำให้มาลองนะครับ ร้านนี้อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ ว้าว น้ำลายไหลอีกแล้วครับ ภรรยาสั่งเป็ดสับผสมหมูกรอบก็จะได้หมูกรอบมาด้วยนะครับ นี่คือหมูกรอบ ว้าว งอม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  สุดยอดสวรรค์เลยครับ แนะนำนะครับ ร้านเฉโปบะหมี่เกี๊ยวข้าวเป็ดย่างข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมู ร้านนี้อร่อยจริง ขอนแก่นจัดเต็มแนะนำครับ ฝากกดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มของเราด้วยนะครับ ที่ไหนมีของกินอร่อย เราจะตามไปกิน เย้